จริงๆครูหยุดสอนตรงนี้ได้ไหมแล้วไปสอนเรื่องต่อไป เพราะว่าเราเหลือคาบนี้คาบสุดท้ายแหละ
แต่ครูห้ามอะไรออกข้อสอบที่ยากกว่านี้นะ
ออก
เอา
มันก็ต้องออกตามนี้แล้วเราไปดูคลิปเอาไหม ไม่เป็นไรงั้นไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งเอา อ่ะมา ทีนี้ นักเรียนคะไปเร็วๆนะทีนี้ใครแบบไม่ทันก็ต้องทันแล้วนะตอนนี้เพราะว่าครูจะไม่รอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน เริ่มหาโดเมน step ที่1คืออันดับแรกก่อนที่จะทำอย่างอื่นให้แกจัดเทอมให้มันเรียบร้อย วิธีหาโดเมนกับ range คือต้องจัดเทอมให้ถูกต้องด้วยถ้าหาโดเมนต้องจัดเทอม x แสดงว่า y ต้องอยู่คนเดียวถ้าหา range จัดเทอม y แสดงว่า x ต้องอยู่คนเดียว หลังจากจัดเทอมเสร็จ step ต่อไปคือแกต้องดูฝั่งซ้ายก่อนว่ามีขอบเขตไหมพอดูขอบเขตเสร็จค่อยไปดูฝั่งขวาแล้วค่อยแก้อสมการออกมาถึงจะได้โดเมนกับ range จบ สรุปมี2 step จัดเทอมแล้วก็ดูฝั่งซ้ายแล้วก็หาอีก3 step สิ จัดเทอมดูฝั่งซ้ายเพื่อดูขอบเขตแล้วก็แก้อสมการเพื่อดูค่า x กับค่า y จบนี่คือโดเมนกับ range จำเป็น pattern ไว้นะ มี3 step มาเริ่มหาโดเมนจัด y เท่ากับเทอม x แสดงว่าเราจะย้ายตัวนี้ไปหา1ก็จะกลายเป็น y กำลัง2ส่วน4เท่ากับ1ลบ x กำลัง2ส่วน9นี่คือการจัดเทอม ในการหาโดเมนทีนี้พอเราจัดเทอมเสร็จ step ที่2คือดูฝั่งซ้ายมีขอบเขตไหม มี ขอบเขตของมันคืออะไรก็ตามยกกำลังสองเป็นไงคะ มากกว่าหรือเท่ากับ0ถึงแม้ว่าข้างล่างมันจะเป็นเลข4ก็ตามเพราะว่าอะไรถ้า y เป็น0 0กำลังสองเป็น0หาร4ก็ยังได้0อยู่ดีต่ำที่สุดคือ0ไม่มีต่ำกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นมันจะมากขึ้นเรื่อยๆจนถึง infinity ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเอง ในเมื่อสีฟ้ามากกว่าหรือเท่ากับ0สีชมพูที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ควรจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เหมือนกันเพราะว่าซ้ายกับขวาต้องเท่ากัน เกิดเป็นอสมการใหม่คือ1ลบ x กำลัง2ส่วน9ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้ เราต้องวิเคราะห์ตรงนี้เพราะว่าเรากำลังหาโดเมนอยู่โดเมนคือดู x ขอบเขตของ x ทีนี้นักเรียนก็แค่แก้อสมการดูค่า x ว่ามันต้องแตะไหนถึงไหน ทีนี้ วิธีแก้อสมการ step ที่1คือ หลาย step อยู่นะ step ซ้อน step วิธีแก้อสมการตัวแปรต้องไม่ติดลบถ้ามันติดลบทำยังไง คูณลบ1เข้าไปกลายเป็น ลบ1ใช่ไหมแล้วก็ ลบ โอ้ยอย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้ ลบ1ใช่ไหมแล้วก็ไปเขียนข้างหลังครูอยากสลับที่ไง จากนั้นลบ x กำลัง2ส่วน9ติดลบคูณลบ1เข้าไปจะเป็นบวกคูณเอามาไว้ข้างหน้ากลายเป็น x กำลัง2ส่วน9จากมากกว่าหรือเท่ากับกลายเป็นน้อยกว่าเพราะว่าถ้าคูณลบ1กับหารลบ1ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายทันทีแล้วก็0จากนั้นทีนี้ตัวส่วนมันเป็น9นักเรียนคำนวณไม่ได้คำนวณยากนักเรียนต้องเอามันขึ้นไปข้างบนทำยังไง9มันถึงจะหายไปต้องคูณอะไร คูณ 9 ถ้าคูณ 0 ค่าของเราก็จะหายไปด้วย คูณทุกตัวเลยนะ อันนี้มี 1 พจน์ 2 พจน์ 3 พจน์ คูณทุกตัว ตัวที่ 1 คูณกันพอดี ตัดตัดหายเหลือแค่ x กำลังสองนี่คือสิ่งที่เราต้องการไง เราไม่อยากให้ส่วนมันเป็นตัวเลข เราจะคำนวณยาก ก็เลยเอาขึ้นไปโดยการคูณเลขนั้น จากนั้นลบ1คูณ9เป็น 9 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ได้แล้วทีนี้ได้หรือยังค่าวิกฤต x คูณอะไร x ลบอะไรนะ x ลบ3เก่งมาก คูณ x บวก 3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 แสดงว่าค่าวิกฤตมี 2 ค่าคือ ลบ3กับบวก 3 แล้วก็เรียงจากน้อยไปมากนะคะ ห้ามพลาดนะ แล้วก็ใส่บวก ลบ บวก น้อยกว่าหรือเท่ากับระบายช่วงลบที่เป็นช่วงทึบ เพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับ จบนี่คือโดเมน ตอบปิดลบ3ถึงปิด 3 ต่อไปหา range หา range จัดเทอม y แสดงว่า x อยู่คนเดียว เราจะย้าย y หนีนะ ทีนี้ข้อนี้ย้าย y ไปหา 1 ก็จะกลายเป็น x กำลัง2ส่วน 9 เท่ากับ 1 ลบ y กำลัง2ส่วน 4 step ที่ 1 เสร็จแล้วจัดเทอมเสร็จแล้ว step ต่อไปให้ดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีขอบเขตไหม มีต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ดังนั้นฝั่งขวาซึ่งก็คือสีเหลืองก็ควรจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 เหมือนกัน เพราะว่าซ้ายกับขวาต้องเท่ากัน จากนั้นเกิดเป็นอสมการใหม่สีเหลืองเกิดขึ้นคือ 1 ลบ y กำลัง2ส่วน 4 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ทีนี้แก้อสมการเลย แก้อสมการอันนี้จะแก้ได้ไหมถ้าตัวแปรติดลบ ไม่ได้ต้องคูณ ลบ 1 เข้าไปกลายเป็น ตัวที่ 1 คูณลบ 1 เป็นอะไร 1 คูณลบ 1 เป็นลบ 1อ่ะครูจะเขียนไว้ตรงนี้ ตัวที่ 2 ลบ y กำลัง2ส่วน 4 เอ้ยถูกแล้วเลข 4 คูณลบ 1 เข้าไปก็จะกลายเป็นบวก y กำลัง2ส่วน 4 ครูย้ายมาไว้ข้างหน้า จากมากกว่าหรือเท่ากับก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ทีนี้ทำยังไง ตัวแปรติดลบไหม ไม่ต้องคูณลบ 1ไหม ไม่ต้อง แต่ส่วนมันเป็นอะไร เลข 4 เอาขึ้นมาข้างบนคูณอะไร คูณ 4 ทั้งหมดด้วยนะ อย่าคูณแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะ หลักของสมการอสมการเนี่ยต้องคูณทั้งหมดให้มันเหมือนกันเสมอกัน ตัดตัดเหลือ y กำลัง2ลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 แยกค่ะ2วงเล็บ หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2พูดอะไรออกมา y กำลังสองลบ4เป็น แยก2วงเล็บ y ลบ2อันนี้ผลต่างกำลังสองนะ คูณ y บวก2น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ค่าวิกฤตมี2ค่าคือลบ2กับบวก2ใส่บวกลบบวก น้อยกว่าหรือเท่ากับระบายช่วง ทึบแล้วก็ช่วงที่เป็นลบตอบข้อนี้ว่า เลนปิดลบ2ถึงปิด2เสร็จแล้วต่อไป ข้อที่24จดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวครูมี แคปให้ ข้อต่อไปหาโดเมน จัด เทอม x แสดงว่า y อยู่คนเดียวให้ y อยู่คนเดียวตัวนี้ตัวตั้งจะกลายเป็น y ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ส่วน16เท่ากับ1ลบ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ส่วน25ก็แค่ย้ายตัวนี้ไปมันก็เลยกลายเป็นลบจากบวกกลายเป็นลบ จากนั้นดูฝั่งซ้ายสเต็ปต่อมาดูฝั่งซ้ายมีขอบเขตไหมสีเหลือง
มี
คือ
มากกว่าเท่ากับ
มากกว่าหรือเท่ากับ0ดังนั้นสีเขียวต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ0เหมือนกันกลายเป็นครูเริ่มขี้เกียจละครูต่อตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยเกิดเป็นอสมการใหม่ตรงนี้ ดูเฉพาะฝั่งนี้แล้วนะทีนี้ ต่อไป ได้อะไรคะตัวแปรติดลบไหม ติดลบต้องคูณอะไร คูณลบ1แล้วข้างล่างเป็นเลขอะไร เอาขึ้นมาข้างบนคูณอะไร
คูณ25
คูณลบ1แล้วก็คูณ25เอามารวมกันเป็นคูณลบ25เลยได้ไหม โอ้ยมันพูดครั้งหนึ่งคือมันไม่ได้ให้คูณเลยว่ะบักอันนี้ คูณได้คูณลบ25ทีเดียวเลยครูขี้เกียจแบบเขียนไปเขียนมาเยอะบรรทัดเฉยๆคูณลบ25เข้าไปเลยกลายเป็น1คูณลบ25เป็นลบ25เติมก่อนนะลบ25จากนั้นตัวที่2ตัวนี้คูณลบ25เข้าไปลบลบหายไหมหาย25ตัดหายไหมตัดเหลือแค่ข้างบน ก็คืออุ้ย x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2นั่นเองจากมากกว่าหรือเท่ากับคูณลบเข้าไปความหมายที่ตอนที่ครูเคยพูดว่าคูณลบ1ต้องเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายใช่ไหมจริงๆไม่ใช่แค่ลบ1อะไรก็ตามที่เป็นจำนวนติดลบถ้าเอาไปคูณหรือเอาไปหาในอสมการต้องเปลี่ยนฝั่ง จากมากกว่าจะเป็นน้อยกว่าจากน้อยกว่าจะเป็นมากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้จากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับเพราะ25เพราะลบ25เป็นจำนวนติดลบ0ยังไงต่อ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอันนี้คือหน้า หลังคือเลขอะไร
ห้าคูณห้ากำลัง
ต้องเป็น5ใช่ไหม5กำลังสองแกต้องเปลี่ยนก่อนให้คิดในใจเอาคิดในใจเอา25คือ5กำลังสองแสดงว่าหลังคือ5หน้าคือ x ลบ1ใส่สูตรเลยหน้าลบหลังเป็นอะไร x ลบ1ลบอะไร ลบ5ถูกต้อง ต่อไปหน้าบวกหลังเป็น
X ลบหนึ่งบวก
x ลบ 1บวก5เก่งมาก น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้รวมได้ไหมตัวเลขอ่ะ
ได้
ได้เป็น x อะไร วงเล็บที่1ลบ1ลบ5เป็น
ลบหก
ลบ6วงเล็บที่2 x ลบ1บวก5ลบบวก
สี่
บวก4ถูกต้อง น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ค่าวิกฤตมีกี่ค่า คือ
ลบสี่กับบวก
ลบ4กับบวก6ใส่บวกลบบวก น้อยกว่าหรือเท่ากับระบายทึบช่วง ลบ เพราะว่าน้อยต้องลบนะ ถ้ามากจะไปช่วงบวก สรุปคำตอบข้อนี้โดเมนตอบว่า ปิดลบ4ถึงปิด6จริงๆมีวิธีที่คิดสั้นกว่านี้อีก อ๋อหมายถึงว่าคิดเร็วกว่านี้อ่ะ แต่ไม่มีเวลา แล้วเราก็ต้องจำสูตรเพิ่ม ไม่เป็นไรเราเอาวิธีนี้นี่แหละ ต่อไปหาเลนจ์ หาเลนจ์จาก เทอม y แสดงว่า x อยู่คนเดียว x อยู่คนเดียวเราจะย้าย y ไปหา1นะ กลายเป็น f โอ้ไม่ใช่ f ละ x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ส่วน25เท่ากับ1ลบ y ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ส่วน16จาก y เนี่ยมันเป็นบวกฝั่งซ้ายย้ายมาฝั่งขวาต้องเป็นลบ พอย้ายข้างเสร็จแล้วจะเทอมเสร็จ step ต่อไปคือดู ขอบเขตฝั่งซ้ายต้อง
มากกว่าเท่ากับ
เพราะฉะนั้นฝั่งขวา ก็ต้อง มากกว่าหรือเท่ากับ0เหมือนกันเอ้ยครูเริ่มขี้เกียจเขียนตรงนี้เลยดีกว่า ต่อเลยตรงนี้เลย ต่อไปนักเรียนแก้อสมการฝั่งขวาเลย คูณอะไร อีกรอบ คูณอะไรดี
คูณ16
อีกรอบ
-16
ดีมาก <laughs> นักเรียนแกเอาคำตอบที่3มาให้ครูจริงๆด้วย รอบแรกคูณลบ1ถูก รอบที่2คูณ16ถูก แต่รอบที่3เลิศสุดคือคูณลบ16คือทีเดียวจบ เพราะฉะนั้นตัวที่1กลายเป็นอะไร1คูณลบ16เป็น ลบ16อ่ะคุณจะเขียนไว้ข้างหลังนะ ข้างหน้าจากลบตัวนี้คูณลบ16เข้าไป ลบก็ตัดตัดกับลบ16ก็ตัดตัดกับ16หายเหลือแค่ y ลบ2ทั้งหมดกำลัง2จากมากกว่าหรือเท่ากับกลายเป็น
น้อยกว่าหรือเท่ากับ
0หน้าคืออะไร
หน้าคือสอง
หน้าคือ y ลบ2แล้วหลังคืออะไร
หลังคือสี่
หลังคือ4เก่งมาก โอเคนักเรียนเริ่มอันนั้นแหละ กลายเป็นสูตรคือ
y ลบ
2
เก่งมาก y ลบ2ลบ4อีกอันนึงล่ะ
บวก
y ลบสองบวกสี่
4
ถูกต้อง y ลบ2บวก4น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ทีนี้รวมเป็น
y ลบ6
ถูกต้อง y
y บวก
เก่งมาก อ้าวค่าวิกฤต
ลบ2กับ6
ถูกต้องใส่
บวกลบ
บวกลบ บวกเก่งมากต่อไป
ทึบ
ระบายทึบ ช่วงไหน
ลบ
เก่งมาก คุณน่าจะให้เราไม่มีเวลาไงไม่งั้นครูคงให้พวกแกลองทำเองดูก่อน แต่จริงๆตอนอยู่บ้านนะพวกแกสามารถลองทำเองได้
หนูลองทำแล้วเมื่อคืนทำไม่เป็น
จริงเหรอ
ใช่หนูคิดแล้วหนูก็งงเลย
โอ้ยปิด คำตอบ
ลบสอง
ปิดลบ2ถึงถูกต้อง ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วโอ้ my god 13 นาทีเหลือมา หาโดเมน y เทอม x แสดงว่าย้ายอะไรหนี
ย้าย x
ปกติควรจะเป็นย้าย x ใช่ไหมเอาง่ายๆแต่ตอนนี้คือถ้า y ตรงนี้มันติดลบถ้าเราย้ายมาตรงนี้มันจะเป็นบวกแล้วเราก็ย้าย1ไปหา x เอาเนาะ แล้วค่อยสลับฝั่ง ตอนนี้ครูจะย้าย y ไปไว้ฝั่งขวาแล้วก็มองเป็นกระจกสะท้อนนะ ทีนี้ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งซ้าย พยายามทำตามความเข้าใจให้มันทันนะ เพราะฉะนั้น y เนี่ยย้ายไปแล้วมันจะกลายเป็นบวก y ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ส่วน9ทีนี้เราจะย้าย1ไปหา x แสดงว่า1ต้องติดลบก็จะกลายเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ส่วน16ลบ1นี่เอานี่ไปนี่เป็นบวกเป็นบวกเอา1ไปหา x เป็นลบ ก็เลยเกิดแบบนี้แล้วครูก็สลับฝั่งซ้ายขวาตามไม่ทันแค่ย้ายข้างเฉยๆไม่มีอะไร นักเรียนก็ค่อยๆทำทีละ step เวลานักเรียนทำเอง ทีนี้จัดเทอมเสร็จทำยังไงต่อ
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายมีขอบเขตว่า
มากกว่าเท่ากับศูนย์
มากกว่า
ดังนั้นฝั่งขวา
มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์
เหมือนกัน ครูเริ่มขี้เกียจครูก็จะเขียนต่อเลย ตัดโอเคตัวแปรติดลบทำยังไง เอ้ยตัวแปรไม่ติดลบดีมากเลยโอเมก้า ลูกหลาน เป็นคนที่มีสตินะ ครูยังไม่ทันดูโจทย์แต่ครูพูดไปก่อนอะเมื่อกี้ครูยังไม่ได้เงยหน้าดูโจทย์เลยแต่ครูบอกว่าแหละว่าบอกว่าตัวแปรติดลบแล้วดีมากทำยังไงคะข้อนี้ตัวแปรไม่ติดลบต้องคูณลบ1ไหม
มา
ไม่ต้องแต่เราคูณอะไรดี
คูณ16
คูณ16เพราะว่าเอา16ขึ้นมาข้างบนไงกลายเป็นอะไรตัวแรก
เป็น
X ลบสอง
เอา 16คูณเข้าไปตัดไหม
x ลบสอง
ตัด นี่คูณ16ตัวที่1ตัดตัดแล้วก็คูณ16ตัวที่2อันนี้ไม่ตัดแหละคูณเข้าไปเลยได้อะไร
x ลบสอง
x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2สาเหตุที่เราต้องคูณ16เพราะเราไม่อยากให้มันมีข้างล่างไงเพราะฉะนั้นข้างล่างควรจะต้องหายถ้าข้างล่างไม่หายแปลว่าเราคูณผิด เราต้องเอา16ขึ้นมาต้องตัดตัด อันที่2ลบ1คูณ16เป็น ลบ16มากกว่าเปลี่ยนเครื่องหมายไหม ไม่เปลี่ยนเพราะว่าไม่ได้คูณลบเนาะไม่ได้คูณแล้วก็ไม่ได้หารลบ ต่อไปได้หรือยังหน้าคืออะไร
x ลบสอง
หน้าคือ x ลบ2หลังคือ
ลบสี่
4เพราะฉะนั้นใส่สูตรเข้าไปเลยเป็น
X ลบสอง
ลบ
ถูกต้องหลัง
x ลบสองบวกสี่
สองบวก สี่
เก่งมาก มากกว่าหรือเท่ากับ0ยังไงต่อทีนี้ เลขรวมกันได้ไหม
ได้
เลขรวมได้คือรวมเป็น
ลบหก
x ลบ6เก่งมาก
แล้วก็ x ลบสอง
x บวกหรือลบ บวกเนาะบวก2มากกว่าหรือเท่ากับ0ค่าวิกฤตคือ
บวกหกกับลบสอง
บวก6กับลบ2ใส่บวกลบบวกค่าวิกฤตระวังดีๆนะคะห้ามเรียงผิดนะต้องเรียงจากน้อยไปมากจากซ้ายไปขวา แล้วก็ยังไงมากกว่าหรือเท่ากับระบายยังไง
ทึบ
ทึบช่วงไหน
บวก
บวก ออกข้าง ออกข้าง
ไม่ใช่ยังลบ
สังเกตว่าโจทย์ไม่เหมือนกับข้อเมื่อกี้นะตอบไม่เหมือนกันโดเมนตอบว่าอะไรอันนี้ นักเรียนข้อนี้ถ้านักเรียนเขียนเซตคำตอบไม่ได้น่ะคือแกแบบเสียเลยอะทำมาตั้งนานแต่แกตอบไม่ได้เป็นเซตอะตอบยังไง
ลบ
ดูจากซ้ายนะ
infinity
หัวลูกศรแปลว่าลบ infinity
กับลบสอง
ถึงไหน ถึงลบ2แล้วก็ช่วง
ปิด
ปิด
แล้วก็ union
union กับช่วงใหม่คือตรงนี้คือ
หก
ปิด6ถึง
infinity
infinity infinity กับลบ infinity ต้องตอบช่วงเปิดเท่านั้นนะห้ามไปเขียนวงเล็บเหลี่ยมนะ ต่อไป หา range อุ้ยทำไมไม่พอเลยอะ หา range นะ จัด เทอม y แสดงว่า x อยู่คนเดียวโอ้ยอันนี้คือง่ายเลยย้ายอะไรหนี
X ลบสอง
ย้ายอะไรหนีนะ
ย้าย
ย้ายหนึ่งย้ายลบสองย้าย
x เทอม y ย้าย y ไปหา1จะเหลืออะไร x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ส่วน16เท่ากับ1บวก y ใช่ไหมหรือว่า y บวก1ก็ได้ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเราสลับที่ได้เลย y ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ส่วน9บวก1จัดเทอมเสร็จยังไงต่อคะ ดูด้านซ้ายขอบเขตมีไหม
มี
คือ
มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์
ดังนั้น สีฟ้าก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ยังไงต่อ
ต้องคูณเก้า
เก้า
คูณ9โอเคคูณ9ได้แต่จะบอกตอนสุดท้ายว่าอะไรที่มันสั้นกว่านั้น คูณ9เข้าไปกลายเป็นอะไร
Y
y ลบ3ทั้งหมดกำลัง2บวก
บวกเก้า
9มากกว่าหรือเท่ากับ0ใช่ไหม ทีนี้นักเรียนดูสูตรอันเนี้ยเป็นสูตรลบไหม
มา
มันเป็นเครื่องหมายบวกซึ่งเครื่องหมายบวกไม่มีนะสูตร กำลังสองแล้วบวกกันนะไม่มีมีแต่กำลังสองลบกันถึงจะแยกออกเป็น2วงเล็บอันนั้นแต่อันนี้ไม่มีสูตรนั้นทำยังไงย้ายข้างหนีไปเลยเอาเลข9ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นอะไร
Y
ย้ายไปฝั่งนู้นจะกลายเป็นอะไรบวก9เนี่ย
ลบเก้า
ลบ 9ทีนี้นักเรียนดูสิฝั่งซ้ายกำลังสองต่ำสุดคืออะไร ค่าต่ำสุดคืออะไรกำลังสอง ต่ำสุดคือ0ใช่ไหม แสดงว่าฝั่งซ้ายเลขสีเหลืองเนี่ยไม่ว่าครูจะเอาเลขอะไรไปแทนใน y ต่ำที่สุดของค่าฝั่งซ้ายก็คือ0แล้วฝั่งขวาเป็นเลขอะไร ลบ9 0มากกว่าลบ9ไหม
น้อยกว่า
มากกว่า <laughs> เอาใหม่สิ
น้อย
0มากกว่าลบ9ไหม0มากกว่าลบ9แปลว่าครูเอาเลขอะไรก็ตามไปแทนใน y ก็ทำให้อสมการข้อนี้เป็นจริงเสมอ เพราะว่าต่ำที่สุดที่ครูแทนเนี่ยคือได้0 y เป็น3 3ลบ3เป็น0 0กำลัง2เป็น0มากกว่าลบ9ไหมมากกว่าแกหาตัวเลขอื่นที่แทนเราไปแล้วน้อยกว่าลบ9มีไหม
ไม่
ไม่มีเพราะมันไม่มีทางเป็นลบใช่ไหมแสดงว่านักเรียนควรจะตอบยังไง
ตอบ R
ตอบอา
เก่งมากอ้าวทำไมรู้ว่าต้องตอบ R
ก็เป็นได้ทุกตัวในจำนวนจริง
ถูกต้อง y เป็นได้ทุกตัว
รู้เรื่องใหม่แล้วเหรอ introvert ของสมองอะไร
สรุปเลนตอบ R ทุกตัวในระบบจำนวนจริงอุ๊ยเสร็จแล้วเฉลยเสร็จแล้วไปเรียนเรื่องต่อไปกันเถอะ invert
เออ